Matcha Martini เมื่อคาเฟอีนปะทะกับแอลกอฮอล์ตุยเลือกใช้ Matcha เกรดคาเฟ่ที่ให้กลิ่นเด่นชัดไม่จมไปกับนมโอ๊ตที่มีความนัว ตีแบบ cold whisk เริ่มด้วยการนวด Matcha 3 กรัมกับนมโอ๊ต 30 ml ให้แตกตัวไม่เป็นก้อน จากนั้นเติมนมโอ๊ตอีก 30 ml แล้วตีตามสูตรสำนักใครสำนักมัน จะได้ไข่ผำหรือไข่กบก็ขอให้จบที่กลิ่นและรสสัมผัสถูกใจเราก็พอปะเพิ่มดีกรีความแซ่บด้วยวอดก้าประมาณ 60 ml ซึ่งไอเดียของแก้วเนี้ยตัวอยากให้กลิ่นโทน Matcha ถูกห้อมล้อมไปด้วยกลิ่นหอมหวานโทนวานิลาและช็อกโกแลตอ่อนๆ เลยขอเติมด้วยไอริชครีม 25 ml ที่ได้ทั้งกลิ่นหอมและ body ที่หนักแน่น เสริมความนัวหอมหวานซ่อนเค็มด้วย salted caramel syrup 15 ml กับ saline solution หรือน้ำเกลือ 10%ประมาณ 1 ml ชิมแล้ว shake กับน้ำแข็งก้อนใหม่ๆให้สุดแรง จากนั้นเสิร์ฟลงในแก้วทรง Martini แค่นี้แหละ เลยขอเรียกเขาว่า Matcha Martini แก้วนี้ดึงโทน nutty มาเจอกับกลิ่นหอมหวนชวนหลงใหลโทนวานิลาและช็อกโกแลต หวานเค็มกลมอูมามิใน body ที่โคตรจะหนักแน่น แต่ไม่หนืดค้างในลำคอ สุดท้ายก็อย่าลืม ดื่มไม่ขับ ดื่มอย่างมีความรับผิดชอบกันด้วยเด้อ